คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดน่านตามระเบียบกตช.ว่าด้วยคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วย นายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานกรรมการพลตำรวจตรีดเรศกัณยาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านเป็นรองประธานกรรมการคนที่หนึ่ง นายเนตินันท์ป้องไหมอัยการจังหวัดน่านเป็นรองประธานกรรมการคนที่สอง กรรมการโดยตำแหน่งจำนวนสิบสองนายประกอบด้วยพลตรีวรเทพบุญยะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดนายพีระรักกอบชัยผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดน่านกระทรวงยุติธรรมนายณรงค์วิทย์ไผ่ผาดหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดน่านกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นายวรวิทย์อินตะใจหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่าน
นายนพรัตน์ ถาวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน
พลตำรวจตรีพงษ์นครนครสันติภาพผู้บังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาคห้าพันตำรวจเอกเอกณสันศรีสองเมืองรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านรับผิดชอบงานบริหารพันตำรวจเอก
รุ่งศักดิ์ แสงเสียงฟ้า
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านรับผิดชอบงานป้องกันปราบปราม
พันตำรวจเอกชาตรี หทัยวัฒน์
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านรับผิดชอบงานกิจการพิเศษพันตำรวจเอกอภิเษกปิศโนผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดน่านพันตำรวจโทศรีหราช
สุคันธมาลา
สารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงหกกองกำกับการห้ากองบังคับการตำรวจทางหลวงพันตำรวจตรีณทิพย์แก้วประดิษฐ์สารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยวสามกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสองกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนแปดนายประกอบด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิโรจน์มงคลเทพผู้อำนวยการสำนักงานบริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่านเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศึกษานายแพทย์วสันต์แก้ววีผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการแพทย์หรือสาธารณสุขนางสาวฐานิดา
อัครโพธิวงศ์
ผู้บริหารร้านชูชีพน่านเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวธุรกิจโรงแรมธุรกิจบริการพาณิชยกรรมอุตสาหกรรมหัตถกรรมหรือธุรกิจการเงินผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชาญยุทธพวงกำหยาดกรรมการผู้จัดการบริษัทท็อปฟาร์มาอินเตอร์เซอร์วิสจำกัดเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านพัฒนาองค์กรสังคม หรือชุมชน นายติราชนาถบุญโยฤทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดน่านเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านสังคมศิลปะวัฒนธรรมหรือศาสนานายชัยยงนันชัยธุรกิจส่วนตัวเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนและชุมชนนายสันติ
บูรณสัมปทานนท์
หัวหน้าส่วนศูนย์ปฏิบัติการอุตรดิตถ์ธนาคารกรุงไทยเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิองค์กรเอกชนสาธารณประโยชน์ซึ่งจัดขึ้นโดยไม่แสวงหากำไรนายคันชิตวงศ์ศิริลักษณ์ธุรกิจส่วนตัวเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านเกษตรกรรมกรรมการภาคประชาชนจำนวนสามนายประกอบด้วยนายวรวิทย์วงศ์วรกุลกรรมการผู้จัดการบริษัทแพทย์ธำรงวิทย์นาง
ทีวรา
ริพลผู้บริหารร้านผ้าน่านนันทบุรีนายนิพนธ์จงประสาทสุขผู้บริหารร้านเวสป้าน่านนครจงเกษมมอเตอร์น่านฝ่ายเลขานุการประกอบด้วยพันตำรวจเอกหญิงสุภวรรณเพิ่มกำลังพลผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดน่านเป็นเลขานุการพันตำรวจโทหญิงพิมพการชำนาญคงรองผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดน่านเป็นผู้ช่วยเลขานุการ
พันตำรวจโทหญิงอัมพร สิงโห สารวัตรฝ่ายอำนวยการ
ตำรวจภูธรจังหวัดน่านเป็นผู้ช่วยเลขานุการ